ดาวบักลาไปดาวพ่อมงกุฎเด้อลูกรอเด้อ
สาธุสาธุ
ไปลูกไปสอดใส่ฝึกนึงเออไปลูกไป
ผู้ใดว่าท่านรอดรอดนะครับเด้อรอดท้องปูใหญ่กับเข้าท้องของเฮา
รอดออกมาได้เลย
ปูกับเข้าท้องปูแห่งโชคลาภเด้อ
แม่บ่ไปเลยแม่กลัวล้ม
ทองค่อยๆข้านไปได้อีพ่อเด้อค่อยๆข้านไปได้ทุกคน
แล้วพ่อ
นั่นละเป็นสะดือเรียกตะเภาทอง
ออมสินไปรับคุณปู่ตรงนู้นไป ไปเร็ว
คุณย่าอยู่ตรงนี้
เรือตะเภาทองเรือ
ไปออมไปรับคุณปู่หน่อย
ไปรับคุณปู่ด้านนู้นไป
เอารองเท้าด้วยครับ
จ้า
นายเอกรอดหรือยัง
เรือตะเภาทองเรือแห่งโชคลาภเจ็บป่วยก็หายค้าขายก็รวยเป็นเรือตะเภาทองเรือแห่งโชคลาภ
พ่อเก่งใช่ไหม
ต่อทรัพย์ต่อ
เก่งเนาะ
เอ้ยพ่อเก่งพ่อเก่ง
เอาพ่อขึ้นต้นไม้ก็ยังขึ้นได้เนาะ
ไปได้ทุกคนนะครับเด้อ
เอาอ้วนเลย
ครูอ้อมอ้วนเดินรอดไว้อยู่บอกครูอ้อม
เอ้ยพ่อยังไหวยังก็ต้องไหวตัวนะ
ไปไป
เออไปได้เยอะ
49แล้วลูกสาวคู่อยู่
49
เข้าปี49แม่ย่าถ่ายรูปพ่ออ้อมแล้วลูกขอลงไลน์ให้พ่อแกดู ส่งไลน์ให้พ่อแกดูด้วยพ่อจะมาไม่ได้
พ่อไปทำงานอยู่ที่ไหน
จ้ะทำงานอยู่บริษัทอะ
ไม่ได้ไปใส่หรอก
ทำงานใส่น้ำ